ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนทำสีผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงาน Change Color นะครับหรืองานทำสีผมนะครับ ก่อนที่เราจะทำเคมีหรือก่อนที่ทำสีนะครับ สิ่งที่ดีหรือก็สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการดูแลลักษณะของผิวหนังเขาก่อน ความหมายก็คือนะครับถ้าเขาเป็นแผลฝีนะครับหรือหนองหรือตุ่มพุพองอะไรก็แล้วแต่ จุดสำคัญที่สุดก็คือนะครับครีมหรือเคมีทุกอย่างนะครับ อาจจะเป็นดัดย้อมทำสียืดนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเขาเป็นแผล เราควรจะต้อง cancel หรือ stop นะครับหรือให้เขาดูแล หรือรักษาลักษณะของเส้นผมหรือผิวหนังเขาก่อน อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ ส่วนการนะครับคุยต่อไปก็คือการเขาต้องการสีอะไรนะครับ ความหมายที่ถามตรงนี้ก็คือควรถามว่าทำสีผมล่าสุดเมื่อไหร่ และทำสีอะไรมา ส่วนวันนี้ต้องการสีอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับสีที่เราลงในลักษณะของการเข้ม เราต้องการแฟชั่น บางยี่ห้อก็บอกเลยนะครับว่าสีเขาเนี่ยไม่ต้องไปเกลี่ยไม่ต้องไปกัด ไม่ต้องไปฟอกทุกอย่างนะครับ สามารถที่จะลงหรือติดได้เลย อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนที่เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ก็มีความหมายของออสก็คือถ้าสีเขาดำสนิทมากๆ แต่เราต้องการให้สว่างสีสดใสอย่างเขาเนี่ยมันอาจจะเป็น impossible นะครับหรือเป็นไปไม่ได้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือการดูแนวทางก่อนดีกว่านะครับ ส่วนการที่แน่นะครับก็คือการสอบถามนะครับ ถ้าไม่มีการฟอกหรือนะครับหรือการทำสีนะครับ สีหนักเราก็สามารถลงได้ตามที่เขาบอกนะครับ ส่วนถ้าเกิดเขาผมที่เขาย้อมดำมาเพิ่งย้อมดำมาอย่างเห็นสนิทเลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับควรจะต้องเคลียร์หรือการฟอกหรือการกัดหรือการ bleaching ก่อนนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเกร็ดความรู้ที่ออสสมจิตนะครับ หรือดิสพักดีเอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาความรู้หรือสายงานนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับสี่ช่องทาง ครับวันนี้ออสใช้เป็น color cream นะครับหรือเป็นสีผมในกึ่งของ brown นะครับหรือเป็น number four นะครับออสใช้เป็นน้ำตาลกึ่งของธรรมชาติ การที่เราใช้เป็นนะครับ number four หรือเป็นน้ำตาลธรรมชาติอันนี้ เราต้องการให้ลักษณะของการเคลียร์หรือปกปิดในกึ่งลักษณะของผมขาว หรือลักษณะของการไม่สีหนักนัก ความหมายก็คือเป็นน้ำตาลธรรมชาติ เขาสามารถที่จะมองดูไม่ดำมากไป แล้วก็ไม่สว่างมากไป ลูกค้า happy นะครับหรือการชอบ ส่วนที่ดีที่สุดบางทีบางครั้งต้องยอมความจริงนะครับ การทำสีไปแล้ว บางครั้งที่นะครับหลายท่านที่ทำไปต้องการไปงานนะครับ แต่สียังติดขอบนะครับหรือเลอะอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่นะครับควรหรือระมัดระวัง แต่วันนี้ออสใช้เป็นสครับนะครับคอมฟอร์หรือเป็นแชมพู อันนี้เขาสามารถที่จะล้างสี หรือติดค้างหรือนะครับหรือตกลักษณะของกรอบตลอดจนถึงผิวหนังเขาได้ หัวใจหลักต้องยอมนะครับ อย่างที่ออสเกิดแล้วว่าการถ้าเราล้างออกนะครับ ผมก็ออกมาได้ธรรมชาติ หรือกึ่งของความสวยงามเนี่ยเป็นความต้องการส่วนนะครับ บางครั้งบอกว่าเสร็จแล้วเรายังมีตัวนะครับดูแลหรือหมักผมนะครับ หรือเป็นตัวมาร์กนะครับ วันนี้ออสใช้เป็น lightweight นะครับหมอหมอจิ้งมาร์กความหมายก็คือการหมักหรือดูแลที่เขาซึมซับในลักษณะของเส้นผม อันนี้สามารถที่จะดูแลหรือปรับลักษณะของเส้นผมได้ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงาน เอาความรู้ที่ออสแพนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ TikTok ไม่มีนะครับ ศึกษาหรือพัฒนา หรือเอาแนวทางทางช่อง Facebook เช่นเดียวกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้ได้ไปตลอด ส่วนทาง YouTube นะครับที่ออสแพนหรือแชร์ ก็สามารถศึกษานะครับ ส่วนน้องใหม่มาแล้ว คือต้องช่องเรียวนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงาน change color หรืองานทำสีตลอดจนถึงงานเคมีต่างๆ อาจจะเป็นงานนะครับลักษณะของงานดัด งาน permanent อาจจะเป็นงานลักษณะของ rebonding หรือกึ่งของ straight หรือเป็นงานของดิจิตอลก็คือดัดลักษณะของปลายหรือยืดโคน ตรงนี้ออสแผนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok พิมพ์ท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok เข้าไปศึกษาเรียนรู้ หรือพัฒนาหรือเอาแนวทางหรือหลักการได้ทางช่อง TikTok เคมีทุกชนิดที่ออสแผนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ดูเทคนิคมาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงาน change color นะครับ หรือสายงาน Esthetician การทำงานในกึ่งของเคมี ต้องยอมนะครับว่าบางครั้งหลาย ๆ ท่านอาจนะครับยังไม่เข้าใจในลักษณะของเทคนิคหรือหลักการ ตลอดจนถึงการดูแลหรือลักษณะของผิวหนัง ความหมายของออสก็คือก่อนที่เราจะทำงาน นะครับครูบาอาจารย์นะครับที่ฝรั่งเศสหรือที่ปารีสเขาได้สอนสั่งเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะทำเคมี เราควรจะต้องดูแลผิวหนังเขาก่อน ความหมายก็คือลองแหวกนะครับหรือนะครับแซะลักษณะของโคนผมดู ว่าเขาเป็นแผล ฝีหนองหรือตุ่มพุพองไหมอันนี้หัวใจหลักในการกึ่งของเคมีทุกชนิดนะครับส่วนนะครับถ้าไม่เป็นเราดูลักษณะของเส้นผมเขามีความบอบช้ำไหม ความหมายก็คือการที่เขามีการฟอกการกัด นะครับหรือการเบชชิ่งนะครับตลอดจนถึงการเคลียร์ลักษณะของสีผม ปลายลายชายแนวเส้นผมเนี่ยมีการบอบช้ำไหมอันนี้ควรจะต้องใส่ตัวดูแลหรือบำรุงหรือตัวรีแพร์เพื่อปกป้องในลักษณะของเส้นผม ส่วนการทำงานนะครับเราก็ใช้เทคนิคหรือการทำงานแบบง่ายๆความหมายก็คือขึ้นอยู่ขนาดของผมถ้าผมก็ยาวมากเราอาจจะแบ่งเป็นสัดส่วนส่วนด้านหน้านะครับด้านข้างตลอดจนถึงด้านหลังนะครับเราก็แตะหรือลูดเอาตามจุดต่างๆอันนี้ก็คือเทคนิคส่วนถ้าสีสว่างมากควรให้ห่างโคนผมมานิดนึงก่อนความหมายก็คือสีสว่างเขาจะมีไฮที่มันค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงพอแตะถึงโคนผมเนี่ย โคนผมจะทำให้สีสว่างได้เร็วกว่านะครับบางครั้งเราทำสีไปเสร็จแล้วแต่นะครับนางแบบหรือลูกค้าเขาบอกเอ๊ะทำไมโคนมันสว่างจังเลยทำไมปลายมันยังไม่มากนักอันนี้ก็คือการหลักการดีกว่านะครับส่วนการทำดีที่สุดอย่างที่ออสเกิดแล้วว่าถ้าเป็นสีสว่างเราควรจะต้องลงห่างจากโคนประมาณสักเซนหรือหนึ่งนิ้วขึ้นอยู่กับความถนัดหรือความสามารถของเราส่วนการลงหรือจบเสร็จแล้วนะครับอันนี้สิ่งหัวใจหลักหรือการทำงานก็คือการดูแลหรือบำรุงหรือลักษณะของเส้นผม เทคนิคต่างๆนี้นะครับเพื่อนน้อง หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเอาหลักการหรือเทคนิคนะครับหรือไปใช้ในงานกึ่งของเคมีได้ความหมายของออสก็คือหนึ่งนะครับที่ออสแหวกดูแล้วว่าเราสามารถที่จะลงสีได้แล้วควรจะต้องให้ห่างโคนมานิดนึงส่วนจบงานนะครับหรือใกล้ที่จะ ได้หรือจะล้างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรีบลงโคนอีกทีหนึ่งเพื่อให้สีเขาลงมาให้มีความกลมกลืนกันอันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานส่วนบางท่านนะครับผมที่เขาย้อม ความหมายก็คือย้อมดำนะครับนะแต่เขาต้องการปิดในลักษณะของผมขาวหรือเป็นสิ่งน้ำตาลเข้มเราก็สามารถที่จะลงโคนได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ในสภาพหรือเส้นผมนะครับนะหัวใจหลักของการทำงานเคมีเนี่ยอย่างที่ออสเกิดเลยว่าเราพยายามคุยหรือสอบถาม ความหมายก็คือการคุยว่าวันนี้นะครับต้องการสีอะไรนะครับความหมายบางทีเราไม่ได้คุยนะครับอย่างเช่นกรณีผมที่เขาย้อม หรือย้อมดำมาเนี่ยนะครับนะพอเราไปใส่สีที่สว่างนะครับ นะครับสีพื้นผมดำหรือหนักมากเนี่ยมันไม่สามารถที่จะติดได้นะครับส่วนการที่จะติดหรือมากก็คือต้องเคลียร์นะครับหรือการฟอกนะครับส่วนการที่ถ้าเราไม่ได้คุยไม่สอบถามมันจะเสียเวลาตรงนั้นไปนะครับอาจจะเป็นวัน ที่เราทำแล้วไม่ติดนะครับนางแบบก็ไม่ได้คุยเราก็ไม่ได้คุยกับเขาผลสุดท้ายหมดเสียเวลาสีไม่ได้ตามที่เขาต้องการตรงนี้ก็คือเกิดปัญหานะครับนะส่วนที่ดีที่สุดก็คือควรคุยนะครับหรือสอบถามนะครับส่วนนะครับการทำงานอย่างที่ออสเกิดแล้วว่าการทำงานในรูปแบบของแต่ละเทคนิคหรือสายคริติเชียนเนี่ยมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับนะบางท่านนะครับอาจจะทำทีสามคนสี่คน ความหมายก็คือด้านข้างด้านหน้าและก็ด้านหลังอันนี้ก็คือช่างที่เขามีค่อนข้างที่จะเยอะถามว่าดีไหมนะครับมันก็เป็นส่วนที่ดีนะครับว่าสีเขาสามารถที่ทำลงพร้อมๆกัน สีมันก็จะออกมาได้ชัดหรือเป็นแนวของเดียวกันนะครับนะอย่างเช่นการดัดผมเหมือนกันถ้าเราดัดตรงไหนก่อนนะครับนะไอ้ตรงนั้นมันก็จะมีความหยิกกว่าเช่นเดียวกันนะครับการทำสีผมนะครับถ้าเรามีการพร้อมเพรียงกันหรือมีน้ำหนักหรือการลงสีเนี่ยให้ได้ขนาดเดียวกันมันอาจจะเป็นลักษณะของการเพิ่มความเร็วสีก็อาจ balance หรือลักษณะของความกลมกลืนกันส่วนถ้าเราเป็นช่างใหม่นะครับช่างใหม่ก็ควรจะต้องทำให้เร็วนิดนึงนะครับหรือการ speed นิดนึงความหมายก็คือบางครั้ง นะครับเช่นเดียวกับงานดัดผมตรงไหนที่ไปลงก่อนตรงนั้นแน่นอนนะครับนะอาจจะสีที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปหรือสว่างกว่ากันเหลือบนิดนึงส่วนจบงานนะครับเราก็ลงมาเคลียร์หรือการปรับนะครับหรือแปะหรือให้มันเร็วนิดนึงนะครับหรือบางท่านไม่ถนัดก็ลองใช้หวีค่อยๆหวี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 ให้มันกลืนกันนะครับเพื่อให้ปรับระดับของสีเนี่ยออกมาอยู่ลักษณะของความสมดุลดีกว่านะครับหรือความกลมกลืนกันอันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานในงานกึ่งของงาน change color นะครับหรืองานทำสีครับวันนี้ผมออส สมจิต ดิสพักดีนะครับหรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเกร็ดความรู้เอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสีผมนะครับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ออสใช้เป็นของดิปโซนะครับออสใช้เป็นลักษณะของ light blonde นะครับหรือเป็น Original Piece นะครับนะอันนี้ หนึ่งร้อย นะครับออร์แกนิกนะครับ chamomile นะครับหรือเป็นลักษณะ steam oil นะครับสกัดมาจากน้ำมันนะครับออร์แกนิกหรือจาก เม็ด chamomile นะครับอันนี้สามารถที่จะซึมซับ หรือลักษณะการการปรับในลักษณะของเส้นผมได้นะครับลองหาซื้อนะครับจากร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะครับนะก็จะเป็นลักษณะกึ่งของโลชั่นหรือ oil เนสนะครับหรือช่วยให้สีผม นะครับชัดติดทนนานนะครับอันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของดิปโซเขาโดยตรงส่วนนะครับอยากจะนะครับต้องการหรือจะศึกษาก็ลองนะครับไป ซื้อดูนะครับนะแล้วก็ลองทำงานดูนะครับ หลักการทำงานแบบง่ายๆอย่างที่ออสทำหนึ่งครับ อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน ส่วนที่นะครับตรงนี้เราอาจจะใช้เทคนิค หรือการทำงานส่วนสัตว์ต่างๆ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนจบงานแล้วนะครับ เรายังมีเทคนิค หรือการทำงานในรูปแบบนะครับ ในการดูแลหรือลักษณะของหมักผม วันนี้ออสใช้เป็นทรีทเมนต์อัญชันนะครับ หรือเป็น hair mask นะครับ เป็นของบริษัทดิปโซเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่สีไว้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ออกมาชัด หรือสว่างนิดนึงก็อาจถึงครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเราต้องการให้กลางๆนะครับ อาจจะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็โอเคนะครับนะ แต่บางท่านชอบต้องการให้สีติด หรือให้เห็นนิดนึง เราก็ใช้เวลาบ้างนิดหน่อยนะครับ เพิ่มไปอีกนิดนึง อันนี้ก็คือการนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงาน